สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้เรามาทำเมนูกุ้งเต้นกันค่ะ แต่กุ้งไม่เต้นแล้วนะคะ เพราะว่าแช่เย็นไว้คืนหนึ่งแล้วนะคะ มาดูวัตถุดิบเครื่องปรุงกันค่ะ ก็จะมีใบผักนะคะ มีต้นหอม มีสะระแหน่ แล้วก็ใบผักชีฝรั่งค่ะ เราหั่นรวมกันไว้นะคะ วัตถุดิบตัวต่อไปค่ะ ตัวกุ้งฝอยค่ะ ตัวนี้เป็นนางเอกเลยนะคะ ต่อไปเป็นข้าวคั่วค่ะ คั่วเสร็จใหม่ๆหอมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันค่ะ โขลกพริกกระเทียมนะคะ เราวันนี้เราใช้พริกสดค่ะกับกระเทียม โขลกพอแตกๆนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดมาก วันนี้มีลูกสาวมาช่วยทำค่ะ พอดีเขาเรียนออนไลน์นะคะ ปิดช่วงสงกรานต์ด้วย ทำไปถามไปค่ะ ฝึกทำกับข้าวไปด้วย ใส่กุ้งลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงมีไม่กี่ชนิดค่ะ อันแรกเลยใส่น้ำปลาลงไปค่ะ รสชาติตามใจชอบนะคะ ตัวนี้เราใส่สองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่แล้วหนึ่งช้อนนะคะ ผงปรุงรสสำเร็จรูปค่ะ บางคนอาจจะใช้ชูรสก็ได้นะคะ แต่พอดีมาบ้านเทศกาลผงชูรสไม่มีค่ะ จากนั้นเติมข้าวคั่วลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แต่จริงๆข้าวคั่วไว้ใส่ทีหลังนะคะ หลังจากรสชาติได้แล้ว แต่บังเอิญว่าลูกสาวใส่เร็วไปหน่อยก็เลยไม่เป็นไรค่ะ ใส่ลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ บีบมะนาวลงไป ใส่มะนาวไปสองชิ้นนะคะ ประมาณครึ่งลูกค่ะ ชอบรสชาติเปรี้ยวนิดนึง เดี๋ยวชิมรสชาติดูก่อนค่ะว่าเป็นไงบ้าง จืดค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปอีกนิดนึง ใส่มะนาวลงไปอีกชิ้นหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ เติมผักรวมลงไปค่ะ เราเก็บผักที่ปลูกไว้นะคะ บังเอิญว่าหน้าแล้ง ได้ผักมานิดเดียวค่ะ ไม่ได้ออกไปตลาด วันนี้สงกรานต์ด้วย วันสงกรานต์ไม่อยากออกไป ก็เลยเก็บผักข้างบ้าน อ่ามะนาวหล่น บีบลงไปอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ก็เลยเล็มๆผักในบ้านค่ะ ส่วนมากพ่อปลูกผักกระถางไว้ เราก็จะไปเก็บ เก็บมาทำกับข้าว มีผักทุกอย่างค่ะ เวลาเรากลับไปทำงานเราก็เก็บผักพ่อไปด้วย เป็นผักปลอดสารด้วยนะคะ พ่อชอบปลูกไว้ให้ทานค่ะ พ่อทานไม่ค่อยได้เพราะว่าอายุมากแล้ว ฟันพาไปถอนออกหมดแล้วค่ะ เพราะว่าเหลือแต่รากฟัน นี่แน่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลย เมนูกุ้งเต้นนะคะ แต่ว่ากุ้งไม่เต้นแล้ว เป็นเมนูกุ้งสลบค่ะ นี่นะคะ แม่ครัวฝึกหัดค่ะ ก็จะตะกุกตะกักนิดนึง แต่ว่าอยากให้ลูกเขาหัดทำค่ะ แต่ฝีมือออกมาก็อร่อยใช้ได้ค่ะ หน้าตาดูดี นี่ มาดูหน้าตาแม่ครัว นี่แน่ รับรองฝีมือหนูใช้ได้เขาบอก มุมนี้แสงไม่ดีขอเปลี่ยนมุมใหม่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูกุ้งเต้นวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ